สบายดียยดน้องนุ่น,ยยน,นอ่าบ่สบายบ่เนมนอืพี่น้องเอ๋นะอันบ่สบายกันยังหน้าหักอยู่พี่น้องเอยเนาะแต่ว่าอยากเบิ่งหน้าอยากสิดสิดส์ลงเนาะวันนี้แหละไปกวด,ดอ,อยู่บ่เนองอยู่ไปกวดอยู่บอ่อยู่ห้องบ้านเฮานี่เมือ่อวานนี่ไปเบิ่งอยู่บ่ไปเขาก็จัตระยะอยากกินนี่ คือว่าซักยาพ่อบอสกนินว่าเขาวอาก,กันอยู่หลังไมกนน้กี่นี่จะเข็มมันนะเออสิบสิบสี่เข็มสิบสี่เข็มมา,นะมมาเฮือน,นยังบอกยังเจ็บอยู่เจ็บามาช่างเป็นน่นแทบันนี้เนาะอ่ามาบัดบ่มีเรื่องให้คิดแล้วบัดมาเจ็บใส้บานนะี้เนาะอืมอาชีได้มีเงิน สิได้เงินเจ็บเนะาะท่าใจโทรศัพท์เร้วพี่น้องเลยลรกะแค่นี้เลยเรวหากจะีใครเนี่ยผัดมามาเจ็บใส่บาดนี้สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดตสุขุสุคนเด้อพี่น้องนเนอระเบิดสุมองสุบอนพี่น้องสบายดีเอฟซีของตัวสิบ บอกว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วกันอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ,งเอง้อเนาะแต่ยินดีตอนรับทุกคนทุกทานเข้าสู่สองของตุสิปันสุกอีกแล้วพี่น้องเลยอ,อะพี่น้องเมื่อนี้ยันบ่สุกปันหาอะไรเมื่อนี้พี่น้องเนาะก็มีข่าวายพี่น้องเนาะอ่ะที่ข่าวายแต่กะจากชิวหุ่นแหงบบหุ่นแหงก็ฟังนํากันพี่น้องเลยก็คือว่าหลังจากสองมือก่อนนาะนี่นน้องเนาะสองสามมือก่อนที่ว่า มามอบเงินเนาะอ่าบอกก่อนแต่นี่นะอยู่อยู่เฮือนน้องนุ่นเลยพี่นนองน้องนุ่นเฮือนน้องนุ่นบมาน้องนุ่นอ่าแต่ว่าเด็สิท่วงรถทางหลังนี่ก็บโมเมนต์รถน้องนุ่นดอกเี่นเนาผมบอกไว้ก่อนแล้วก็คือรถขังเฮือนเนะววาะเพราะอันเป็นดินแถวนี้มันเป็นดินแคบดินมูลเนาะดินมูลของอ่าน้องนุ่นพ่อแม่มูลแม่เพิ่นอยู่น้ำกันหลายคนแหละอ่าดินมันแคบเพิ่นก็เลยมาขอจอดรถอยู่นี่พี่น้อย ก็คือบนอันนะี้เนาะมาต่อใช้เรื่องที่ว่าข่าวไหนะ้ประมาณข่าวให้และพี่น้องก็คือหลังจากสามมือก่อนน้องนุ่นยังมีข่าวดีอยู่เนาะได้อได้เอาอ่ะนะพี่น้องเนาะได้เอาเงินมามอะให้น้องนุ่นเป็นจำนวนเงินสี่หมื่นพี่น้องเนาะที่ว่าได้ใส่หนีงแล้วแลว้จ่ายค่าโทรศัพท์พร้อมกันแล้วมามือต่อมากันยังดีดียย่พี่น้องเนาะยังเอาเงินมามอบให้น้องนำตานอีก พันสี่มาเมื่อวานนี้บบบนี้ว่าสิสมาหาน้องนุ่นนี่แหละพี่น้องน้องนุ่นว่าบอสบายน้องพี่น้องบอสบายก็คิดว่าสิบิบได้เป็นอย่างแห้งไนได้พี่น้องเนาะแต่ว่ามาโทรมาทโทรหาน้องเพื่อนคืนนี่เนาะเมื่อคืนนี่คืนคืนเมื่อวานนี่นะพี่น้องน้องเพิ่นเราบอเศร้าน้องเลยบอเศร้าไปกวดแล้วไปกวดกินแล้วยา ยาก็กินแล้วซักยาอีกพี่น้องเลยคือว่าเบิดสิบปลายเข็มโหยังบ่เท้าโหมันบ่แเม่นยเลยไรนี่วะเนาะพอดีน้องพนว่าเป็นสิบปกวดไปนี่เนาะอาจจะอาจจะเดินทางไปมุกดาหารพูได้พี่น้องเลยเนาะอามาถามน้องพิ่นนี่แหละเนาะบางเถื่อมีผู้ใหญ่เป็นชอยเข้ามาเนาะเรื่องืออาจจะมีชอยเข้ามาเรื่องค่าใช้จายการเดินทางเนาะ ไปการมาซื้อชื่ือยาของน้องเพื่อนพี่น้องมาอับเดตให้เบิ้งพี่น้องเลยเนาะก็ซื้อได้ซื้อนมมาฝากน้องเพื่อนจากกิจกินไในหรือบอว่าอันที่น้องเพื่อนเป็นมีแต่เจ็บท้องเนาะเจ็บท้องเจ็บอยู่ในท้องบอเชาจากเท้อพี่น้องเลยน้องเพื่อนก็นั่งยูนข้างหน้าของฤิสิตนี่แหละพี่น้องทีนี้เนาะเดี๋ยวสีกลับกล้องไปหาน้องเพื่อนพี่น้องเลยกะอาจจะน้องอาจจะชมชมแน่เลยพี่น้องเนาะเพราะว่า คนบ่สบายเนาะแต่กอะขอถามน้องแล้วว่าอันน้องพอสิอารมณ์น,นำใดบอ่อยากมาเยี่ยมเบิ่งน้องว่าได้อยู่มาถึงกันกาว่านั่งบ่ได้ได้อยู่แต่แบบมันหุ่มๆเนาะมันจเจ็บเบะหุ่มๆ,ๆพี่น้องเลยสบายดีดน้องนุ่นอ่าบวสบายบ่แม่นพี่น้องเนาะอันบส่สบายกันยังหน้าหักอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่าอยากเบิ่งหน้าอยากสีดลงเนาะอ่บาบอได้คายขึ้นเลยบอบออ๋อบินน้องเด้อแต่ว่าไอากระสือนมมาฝากเด้อน้องเด้อขอบใจอจะทักชีกินได้บอกินได้อยู่บอได้เยอะอืมกับมื่อนี่น้องเพิ่นเมือนแห้งก็เลย บม่ได้ไปถ่ายอยู่ขึ้นเอื้เนาะมันนี่เนาะม่ทางขยักเนาะเฮาสิไปกะม่ฝนตกมันนี่แหละไปกวดอดิบบอน้องอยู่ไปกวดอดิบบออยู่ห้องบ้านเฮานี่เมื่อวานนี่ไปเบิร์นดิบบอไปเขาก็จัดต่ยาเสียอยากกินนี่คือว่าซักยาพ่อบ่ออยไรเงี้ยบอเขาบอกกันอยู่หลังไม้กินนี่ักจะเค็มมันอะเออสิบ สิบสี่เข็มป้าสิบสี่เข็มมาเฮือน,นยังบอกยังเจ็บอยู่เจ็บ <10. S 2> มาช่างเป็นแถบบานี้เนาะอ่าบานัดบ่ม,บมีเรื่องให้คิดแล้วพัดมาเจ็บใช่บานีเนาะ mm hmm. อืมอาสีได้มีเงินสีได้เงินเจ็บเนาะท่าจ่ายโทรศัพท์แล้วพี่น้องเลยละกะันแค่นีเล้ว หากฤษีใครเนี่ยผัดมามาเจ็บใส่แบบน,นี้แล้วบบดน,นี้คือว่าทางเอื้อยวันสิาพาไปกวดบอเอื้อยโบวิทย์เอื้อยเพิ่นอีคือเก่าเนาะเอื้อปุน้านะบ่อเอื้อยปุ่น้านคือเก่าอืมวันสิพาไปกวดดูใช่เนาะอยู่มุกดมกม่มุกดาหานเนาะพี่น้องก,ก็เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นบอลที่ว่ามั่นใจที่สุดเลยเนาะ คนในในสวรรค์เขตเทเฮานี่เนาะสว่วนลายเฮือนไอ้ก็คือกันคันเป็นขันเป็นหนีเนะาะเพราะมันสีแนนนนกลัวกับโแเมนว่าเฮาประมาททางพี่เนาะแต่ว่าทางคุณมันก็สีชุดกลัวแหละพี่นอ้องในสีไปเมื่ออื่นบ่เนาะออนเดินทางแต่เศร้าเลยบอแต่เศร้าคือนั่งเดี๋ยวนี้นยังยังเจ็บอยู่บ่เจ็บนั่งดนแล้วเจ็บ มาสร้างเป็นแทบบาทนี้เนาะเจ้าเคยเป็นบอตั้งแต,แต่เกิดมานี่หรือว่าหากระชิเป็นนี่อหาก็เป็นอาเนี่ยมาสร้างว่าแท้บาทนี่คืงองโมเวียดอันอยู่ใกล้ๆเท่านี้ยังไม่ได้ไปกวดมึงบอยังแต่ว,ว่าบ,บ,บมันใจเนาะบมั่นใจยากทีไปกวดอยู่ยมุกคนไหนเนาะ จังไดก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นในเด้อพี่น,อน,นอ้องเนรอโมเมนต์กินพิษกินอย่างบอโบวันนี้กินอย่างยันว่ากินแนวพิษกับโมเมนเกับฮู้ฮู้โตเขาเองเนาะยันเป็นเจ็บลำใสม่อยังมาจากเนาะเฉพาะ ทางเดิอนอาหารมีอย่ามาจากยาได้เกี่ยวกับยังสารพัน,นละวางให้กินนะมีแต่แกปวดแกปวดโอ้แกปวดพี่น้องเยเนาะก็ภาวานาภาวนาเนาะพี่น้องเนาะให้มอ้น้องนุ่นเป็น,ปน,ปนอยียางลายเนาะกันชื่ออาพ่อไหมวะยันชื่อยันเป็นกระเพาะทางเดิอนอาหารมาจักเนาะ อาเซปจักของเพื่อนมักกินเขา่าบ่ถืเวลาเด้นี่เออคันว่าเป็นกระ,พกะรเพาะอ่ะอจิไคเนาะซิบุเป็นอย่างไรคันกระเพาะเนาะแม่เนาะเนาะว่าเขากินยาผูวนหนึงมันกระซีไขคเน่เมื่มอยบอกระตุนกระโตเมื่อยมาอัปเดตเบิ้งให้เอฟซีเบิง้งผพ้าวา่าเบิ้งน้ำกันนั่นแหละพู้ที่ว่าอยากเห็นเป็นห่วงอะไรแหละพี่น้องเลยเนาะ อก็ช่วงนี้กับบได้เอาเพชรเอาลายน้องนุ่นให้ผู้ใดแล้วเพราะว่าน้องเพิ่นกะข่าเวียดไปกากะให้ไปแล้วสองสามคนะว่าเดี๋ยวน้องนุ่นสบ่มมีเวลาเนาะคันผู้ใดสี่สี่โมคืนในกะจังลงผู้ไม่ก็ได้พี่น้องเหรออ่าก็จกให้เกิดมีอาคับโคงอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะในกะ แด่กระรุ่นกันต่อไปแบบมาเป็นนั่นจะเป็นช่ยซ้ำเนาะทำเพื่อนกระโรมาอยู่บ่อกรมาอไอเซมกระโรบ่อโอเพื่อนก็เป็นห่วงเนาะเพื่อนเห็นเพื่อนโทรหาคอยอยู่ว่าไ่ให้กินยาห้วให้บ่กินยามที่เศร้าไปเพราว่าเพื่อนมีทางหักษาเพื่อนว่าตกใส่ที่ให้กินนั่นยาแบบแพงบบฮานบ่อกินแบบหักไม่บ้านเฮาบ่อเนาะ โอ้ยน้ะงช่างมาร้างเป็นแต่บานพี่น้อง,งกระขาแตไ่ได้เอื้อยเห็นบอกพี่น้องเหาะเอื้อยพูนาเพื่อนนี่จำแม่ผู้ที่ซองในได้นี่เนาะจำแม่ผูมม้ที่ซองพี่น้องไอ้ใครคือ,คอน้องนุ่นได้เงินมากอะเอาให้เอื้อยเพื่อนวันนี้เงินเงินไปห้องมอไปยังกินนี่กะโมบิ้เอื้อยบอ่เงนินเอื้อยคือเกา กับเงินที่สิรีเรือห้ให้เลยเนาะเหลือค่าโทรศัพท์กับค่าแช่นี่มีแต่แนวเปลี่ยนใ้เลยเลยแทันั้นมันได้สีมีเงินเก็บบันี้เนาะน้องเลยคือเหืียเพื่อนกัขายแต่บางไม่กันนี่ก็เห็นอยู่ได้มาไปเวียกมากเข้าตลาดนิ่มใส่กันอยู่กับเพื่อนบริเวรมื่นบริเวกรสีตั้งใจมาเยี่ยมน้องอะไร เหนว่าบสบายกันเลยจากมาเยี่ยมอะไรพี่น้องกันเนาะเจ็บทองแนวเป็นเมื่อยคืออย่างอะไรพี่น้องไอ้เจ็บทองหักบริเวณบาเจ็บท้ายเนะาะที่แรกว่าสสเอายามาให้เพิ่นที่แรกนะของแม่ขายาบัดคืดอีกพอดีแม่ว่าโบหู้ว่าเป็นอย่างเนาะต้องได้ไปกวดก่อนอข้นวาวจะกินมั่วชั่วนีนแห้งมันสีแพ้กระเพานะเนาะ มันจะแผกกระเพาะพี่น้องเรื่องความหากักสิเยุธไปก่อนได้สบายเนาะสิเยุตไ้แต่ว่าสีมาถามอยู่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากันยังเชร็ยังยังได้คือเกาเนาะมาถึงขันแบบว่าอันนั้นแห้งภาไในพี่น้องแต่ว่าดีได้ต้อง้าไปกวดได้น้องนุ่นเลยเจ็บทางในช้ำเนาะอันตรายเลยเจ็บท้องช้ำพี่น้องเอง เจ็บทั่วไปเลยบ่บันไดแมนบ่ย่านว่าคือเจ็บเสติ้งบ่แมนบ่แมนทวบหรือนไปงานในโซนโซนไปกบคนเป็นแบบนี้เป็นบ่เป็นกินยาชังก็เซาเอาเข่าเข่ามากินเขาที่เศร้าแล้วกินเข่าเศร้าโอ้แม่เรานางทางล่างนี่แล้วว่ากินยายังกินแล้วบ่แม่ เศร้านะยาตัวคงมันโมเศร้าอเอาแพงมันจะซื้อมากินขึ้น,นมูแต่ก็เศร้างูแต่เศ้าเป็นมาหลายปีโมเศร้าอันนี้เนาะลองอันนั้นเบิ่งแล้วบ่แบบแนวตาบ่เห็นเด็กงมงวยเนี่ยลองมึงแล้วบ่ยังว่าจะไปเบิ่งนมองว่าถ้าเออจะเพิ่มมาพาไปอ่ามึงเชื่อเว้าบ่ได้เลยเนาะย,ยัน คือความเชื่อกะกะบโมเมนว่าอย่าบ่ห้เชื่อรถเบิดหนาหน้าง่ายกันมยมันบอกว่าได้ได้งวยเบิ้งบางทีอะพี s างเครื่องเขาชอบหัก s านี่แหละพี่น้องบ้านเฮาเนาะอันว่าถือคันว่าถือได้เมย์เอ้ยอ่าคือทางบ้านเฮานี่ยังมีอยู่ได้เฮาเปอยู่แถบบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮานี่ เจ็บท้องมีโบเร้าผู้ลูกลูกไปยุงเทพผู้ลูกน่ะไปทํางานแม่ยุงเทพผู้เจ็บท้องไปกินยาไปนี่แหละโบเส้ากินยาในกรกับเส้าเจ้ากินยา,<ม>าอย่างก็กินรวดซักอย่างก็ซักรวดคนว<ม>่าแนวตาเข้าบ่เห็นนั่นชูนเฮ้าหานะแนวตาบ่เห็นชุนนะเจ้าสิกซักยาจักสิบเส้าเข็มกับโบเส้าแนวนบได้เม่นแนวเดอ่าแล ปฏิสธเ่าน่ะแม่อยู่พี่แม่อยู่ลาวพี่เฮือนอยู่ลาวพีผมมีรถพาไปผมมีรถผมมีรถพาไปบ่รถมันถ้าจะเอื่อยถ้ารถเอื่อยเนาะรถผัดบ่มีบาทหน่อยากเท่าะไรเหงียกตื่มเนาะแค่เขาเมารถไปมันก็ชีบิดลายเนาะแม่เนาะรถตัวเองยังว่าเสียแต่ค่าน้ำมัน บัดไปหมอไปเอิญเบิงนะั้นอยากกินไก่พอวะอยากกินหมูอยากกินง้วเฮ้าเห็ดเอาซินไปเห็ดเห็ดเ,เอิญใช่กะเซ้าอรีโบ่บเป็นต่เชื่อกกเป็นแต่เชืออะไรของแบบนี้ลองให้แม่เพิ่นเบิงเนาะผู้ทาผู้แกเพื่นอนไอ้ชีหู้ดอกขฮาก็ได้ยินมาข่าวๆนุ่นเองอาจจะได้ยินมาข่าวๆลองเอินเอินเบิง แม,ม่ก็ว่าเบ่งอยู่บ่ยามเบ่งอยู่ตีเรื่องอันนี้ทีเขว่าวว่ามันบ่เ้าห่วยคันว่า,าก,กินทั้งยาอะไรกะซักทั้งยากันยังบ่เศร้านี่ห่วยไท,ทยกับลาวเฮาหนี่พี่น้องไทยกับพี่น้องลาวเฮาหนี่ค้มเชื่อมันกะค่าย,ายกันได้ของแนวตาบุห็นนี่มันเขาปัวโรดมันบริเศร้าได,ได้หนึ่งเขาถือมีแนวเห็ดแนวรองเขาบ่าบางเถื่อเนาะว่าม่ได้เางเถื่อมี ที่ว่าบวางดีก็มีขมือนี้ยั่งอยู่บ่แม่เจ้าบ่แม่ยังยังมีบ่ขมือนี้กะแม่ผู้อายุหลายเขาก็ต้องถามก่อนเ,เนาะเพื่อยันเขาไปบรมัดระวังเนาะยันมูคูบ่ประชงดีกินนันกินนี่เขากินกะเขาระวังกับพิษอะไรดิอบอกว่าบอาไได้พี่น้อยเนาะแต่ว่ากะไปกวดไปกวดเบิ่งก่อนคือไปกวดมาอยู่มุกนี้ กลับมาในยังบ่เศรานี่แมนรถแม่นทีวาตาเฮ้าแนมบ่เห็นนั่นแหละอ่คันบ่แมมนของาศาักษาในเฮือนกะจิ่งทีบ่ดีแหละเนาะสิ่งทีบ่ดีบางเทือมันตอนถ้าถือท่านเฮ้าอ่อนเฮาายังบางท่อเข้าไปใกล้ไปอย่างเด้มันมันซุยมันต่ําเฮาก็มีเลยพี่น้องเอาไ่ได้เยออันนี้คือคือความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องว่าสุพังณเลยื่อเนาะ,ะแต่กะมาให้กำลังใจ้องนุ่นเศรุาวไวๆ้องนุ้นเด็ เป็นโดนได้เดียวบ่ได้เห็นหนาน้องนุน่นนอกจากให้เศร้าไ้ไว,ไว้ยี่น้อยมาไทยย้ำใดก็เห็นหอ,อยยิ้มของนน้องนุน่นเนาะเอ็มทีหลายหลายคนกะดีใจไพ่หลายๆคนกะอ่ะไว้พรใ้น้องนุน่นน,นเัเจอเจอหักเทเ้อเจอหักเทเ้อผู้ใดก็ <laughs> ได้ตัวอ่าเนาะแม่คนว่าได้ลูกเคยทงางมฟังไทยนี่กบบริติบ่โอไหม <laughs> ปฏิอชลายนี่ม ok> ีแต่ผู้ว่าทา้งฝั่งไทยได้มาลมน้องนุ่นนี่เนาะคนลาวอฮานี่มีผู้หนึ่งเนาะหลายคนอย่าอย่าเป็นติน้องนุ่นได้ป่มเป็นอย่างคือคือคือหละลมหลายคนแต่ว่าเะไเด้แต่ทีแรกอูวาเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็ต้องให้น้องนุ่นเป็นคนเลือกได้พี่น้องแต่นุ่มนุมที่เข้ามากอะเพิ่นจะให้เกียรติน้องนุ่นอยู่แล้วพี่น้องเฮาก็บว้ากันแล้วครับ กับไอเนาะห้เกียริน้องนุ่นว่าน้องนุ่นสิเลือกไคก็ต้องเลือกคนที่ดีแล้วก็แต่ละคนก็ต้องให้เกียริหลายคนก็เข้าใจยันแต่ว่าบางคอมเมนต์นะนะเข้าไปอ่านกันบุกเข้าใจแล้วก็หลายคนก็ว่าเป็นยังคือบวแจกโรดแจกไล่แจกเฟซน้องนุ่นรถแจกหลายหลายคนลถมันแจกบ่ได้แ <laughs> จกรถยันโทรศัพท์นี่บุมีเวลาเลยบมมีเวลาว่างเลยบอกเลยเลยว่บาบมมีเวลาว่างพป่นอยงเง้ยเนาะ เดียนน้องนุ่นเมื่อยนั่งโดนลายบันี้กันเนาะเดี๋ยวไอ้กะสีอขอกลับก่อนน้องนุ่นอย่างใดกะให้โชคดีเดอนลงนุ่นเด้ออื่นก็เดินทางปลอดภัยขอไห้เป็นอย่างไรนะให้สาไว้ไวสบายดีน้องนุ่นโดยโดยสบายดีอแค่หนึ่งพี่น้องเนาะกะคือว่าเป็นข่าวที่บอยากดีบันไดเน้องพี่น้องเนาะ เป็นข่าวที่บอยอยากดีและก็บอยอยากฟังบระเด๋แต่ก็ต้องได้มาบอกเอฟซีบอกพี่น้องเพราะว่าหลายคนก็ถามเข้ามาว่าคือโบมาทายน้องนุ่นสองมือแล้วเนาะอยากเข็นน้องนุ่นเพราว่ากินหอดมือนี้ก็มาทายให้เบิรเลเดอร์พี่น้องเพราะว่าน้องเพิ่นก็เจ็บเจ็บในท้องนอ้องพี่น้องเนาะกินยาแล้วก็บอเศร้า หลายหลายคนว่าเศร้ากับบ่เศร้าเนาะเก็บท้องนี่นะซักยากอะสี่สิบสี่เข็มอ๋อพี่น้องเ,เนาะบ่รรมาดาได้สิบสี่เข็มเลยยังบ่เศร้าอยู่นี่เนาะนักกาฝากพี่น้องเนาะเป็นกําลังใจช่วยกันช่วยน้องนุ่นเนะาะให้ภาวนาว่าบ่ห้เป็นอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะและเมื่ออื่นนี่น้องนุ่นกับสิบเดินทางไป มุกดาหารเนาะก็ได้เอึ่ยเพิ่นเอึ่ยเพิ่นผู้ที่ว่าเบิ่งเพิ่นมาตลอดถึงทรงเสียเฮียนกนเอึ่ยเนาะและเอึ่ยสีพาไปอ่ามุกดาหารเนาะก็ะอาจจะมีค่าเสียใจลายและว่าสารน้างพี่น้องนอนเดินทางไปต่างประเทศเนาะอย่างหงมอ,งอยู่มุก มันีเน้เงินบาทเงินบาทผัดขึ้นอีกเนาะพี่น้องเาะแบบเทียบใช้เงินลาวนะก็สิมีค่าจสายใจลายแต่เรื่องเรื่องคุณภาพอะไรเนาะพี่น้องเนาะเรื่องอ่าว่าแนนนอนอะไรเนะนาะค่ะไปกวดกันว่ะเป็นอย่างก็อาจจะจะหูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าชนเนาะแตกาเป็นอะไรเพิ่นก็นอาจจะช่วยได้แหไะแต่กับโมเมนว่าโบเมนว่าอยู่ลาวเฮา บวบได้เลยพี่น้องได้อยู่แต่ว่าคือถ้าแบบว่าถ้าเป็นนักนักแน่นี้คนอยู่ฝั่งเราเนาะสวรรค์เขตียงไหลก็จะจะเดินทางไปแบบว่าไปปัวยู่มุกเพราะว่าคันว่าเขากินหืดกินยาอยู่บ้านเขาบ่วเศร้าเนี่ยเขาก็ต้องไปไปพุ่นเพราะว่ามันจะเป็นบอลชุดน่าอยู่ฝุ่นนะพี่น้องเอ้เนาะคือห้องหมอมุกอินเตอร์เนาะอยู่มุกนาหานนี่ มุ้อินเตอร์พี่น้องตุสิก็เคยไปอยู่เคยไปนอนอยู่สองสามคืนผู้หละไปไอ้เคยบสบายเนาะทันว่าเข้าไปน,นี่มันจะมีห้องพิเศษให้น้ำเนาะห้องนอนอเพิ่นเอาน้ำแต่ละมือได้อนอ้พี่น้องเนาะเรื่องสะอาดนี่กะใหาประกันเนาะเรื่องความสะอาดเพราะว่าเคยได้เคยไปสัมผัสมาแล้วเนาะนอนห้องแอร์เย็นมีห้องน้ำติดอาบือว่าครบชุดว่าสัสารพาพี่น้องเนาะเป็นห้องพิเศษเนาะอ่ะพี่น้องก็กชีได้ พอโตําราพาจากพี่น้องไปก่อนบาทนี้เนะาะก็ฝากพี่น้องเป็นกําลังใจให้น้องนุ่นอีกในเรื่องเธอหนึ่งพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไกให้แล้วก็บุคคลโฆษณาให้ตุ Share, สิธิ์ใน่พี่น้องเพื่อเป็นกําลังใจให้ใหใหตุสิทธิ์เหตุจิตต่อไปพี่น้อยเนาะแล้วก็ถา้าผูดอยากช่วยน้องนุ่นเนาะในการที่ว่ามีค่าเดินทางมายัางคันจากช่วยน้องนุ่นกับติดต่อหาตุสิธิ์ได้เดี่ยวตุสิธิ์เสเอาเงินมามอบให้น้องนุ่น เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็คือขอความเหลื่นําพีนนะ่น้องนํามาและพี่น้องเนาะน้องนุ่นก็อากาชิมีข่าวดีเนี่ยเป็นข่าวหายช่ำพี่น้องเลยเนาะพี่น้องเลยสุดท้ายนี่ก็ขอล่าวคําว่าสบายดีพี่น้อง